แอนออกปากการันตี พระเอกคนนี้หล่อจริงอายุเลข 4 ยังทำไรไม่ได้ค่ะ นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นผลงานการแสดงของพระเอกซันนี่สุวรรณเมธานนท์ส่วนงานอีเวนต์ก็มีออกบ้างไม่บ่อยเหมือนเคย ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าติดบ้านหนักมากค่ะ ไม่ค่อยออกไปไหนชีวิตอยู่แต่บ้านอยู่กับน้องแมวเป็นหลัก ซึ่งล่าสุดนั้นซันนี่ได้เดินทางมาร่วมงานอีเวนต์และได้พบกับเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างแอน ทองประสม ก็ไม่พลาดที่จะแชะภาพคู่ร่วมเฟรมกันโดยแอนได้เผยความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงหล่อได้ขนาดนี้งงมาก ซึ่งงานนี้เองแฟนๆก็ไม่รอช้าค่ะ เข้าไปคอมเมนต์เชียร์อยากเห็นผลงานการแสดงคู่กันสักครั้ง คงจะสนุกน่าดูอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ